สวยมาก สวยจริงๆ สวยไม่ติงนังแต่งนี้ช่างอะไร ดูสิตาก็โตมันไข่หาดจมูกก็ดูสันเป็นโค้งเส้นผมก็ทำให้ร้าย ว้าว แบลอ่ะ
พี่ Thank you.
ที่แบบนี้ครับ